สวัสดีครับ เพื่อนๆใน TikTok ทุกคนนะครับ วันนี้ มีประเด็นอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเนื่องจากว่า มีหลายท่านทักเข้ามาถามเข้ามาว่ามีอาการอยู่ๆมือไม้ไม่มีแรงนะครับ ก็มันนึกได้ว่า มันมีประเด็นอยู่วันนี้อยากจะคุยกับเพื่อนๆในรายละเอียดเรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่า ขอกำลังใจกันหน่อยเวลาทำคลิปนะครับถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์กดหัวใจนะครับกดคอมเมนต์หรือกดเป็นคลิปประทับใจไว้เวลานั้นจะได้มาค้นหาได้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ฝากแชร์ออกไปเยอะๆถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดดีมีประโยชน์นะครับ ผมมาโย่งนะครับเป็นนักธรรมชาติบำบัดแล้วก็ เป็นหมอนวดแผนไทยผสมผสานกับอีกหลายๆศาสตร์ที่ร่ำเรียนมานะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นนักเพนดูลัมหรือนักลูกดิ่งซึ่งใช้ในการดูแลตรวจสอบคนไข้นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะงานที่ผมทำอยู่นะครับ ที่พูดไปก็คือเกี่ยวกับอาการของคนปัจจุบันเนี่ยบางคนอยู่ๆแขนขาไม่มีแรงไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์ไม่ได้เป็นอัมพาตนะแต่อยู่ๆมันก็ไม่มีแรงบางครั้งก็มึนงงนะครับต้นเหตุมันก็อยู่ตรงที่ว่า บางคนเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุหรือไม่ก็หกล้มอะไรก็แล้วแต่ที่กระแทกทำให้มีการห่อเลือดช้ำเลือดรวมจนถึง ผู้หญิงที่มีการคลอดลูกหรือว่าน้ำคาวปลาหรือน้ำเลือดออกไม่หมดนะครับเลือดต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเลือดที่เสียนะครับแต่มันยังอยู่ในระบบมันยังอยู่ในระบบเพราะนั้นมันจะเกิดเป็นลิ่มเลือดเป็นสะเก็ดเลือดนะครับเพื่อนๆ พออากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับมันก็จะมีการฟุ้งหรือมันลอยขึ้นมาอยู่ในเลือดแล้วมันก็ลอยไปตามอวัยวะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเจ้าลิ่มเลือดสะเก็ดเลือดพวกนี้มันลอยไปติดสมองส่วนหลังซึ่งเป็นสมองส่วนที่ control การทำงานร่างกาย บางครั้งเราก็อยู่ๆมีอาการแขนขาไม่มีแรงขึ้นมาแล้วก็หายไปนะครับ หลายคนกังวลกลัวเป็นหลอดเลือดตีบหรือหลอดเลือดแตกนะครับตรงนี้ จะมาบอกทางออกให้ นะครับ ง่ายๆเลย ใช้โยเกิร์ตรสใดก็ได้นะครับ1แก้ว เพื่อนๆไปหา น้ำมันงา หรือน้ำมันมะพร้าวนะครับ แต่คราวนี้ พอเราได้น้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวมานะครับใช้น้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ ผสมใน โยเกิร์ต1แก้วชงกันจนให้ละเอียดเลยนะครับให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วค่อยๆชิมไม่ให้กินเลยนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับรสชาตินะครับ จะกินเช้าหรือกินเย็นก็ได้หรือวันละแก้วหรือ2แก้วก็ได้นะครับมันจะเข้าไปช่วยละลายพวกสะเก็ดเลือดพวกนี้อาการต่างๆจะทุเลาเบาบางและดีขึ้นนะครับแต่คราวนี้ก็มีข้อแม้ว่า ถ้าคนเป็นเลือดกรุ๊ปโอน้ำมันมะพร้าวจะไม่ได้ผลนะครับให้เป็นน้ำมันงาได้แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถหาน้ำมันขิงน้ำมันข่าได้จะทำให้แรงขึ้น นะครับแต่คราวนี้บางคนอาจจะถามเข้ามาอีกว่าแล้วถ้าคนไม่เป็นล่ะทานได้ไหมทานได้ครับ การใช้อาหารเป็นยาเนี่ยเราทานเข้าไปเพื่อป้องกันฟื้นฟูบำบัดนะครับเราไม่ต้องรอให้เป็นแขนขาไม่มีแรงหรือคิดว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เคยประสบอุบัติเหตุ มีการห่อเลือดช้ำเลือดอะไรก็แต่ในร่างกายกินเข้าไปฟื้นฟูป้องกันบำบัดได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับรายละเอียดลึกๆถ้าอยากจะสอบถามพูดคุยติดตามในไลฟ์ได้ทุกวันนะครับวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ผมจะไลฟ์ประมาณ 1 ทุ่มตรงถึง 2 ทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่ 6 โมงนะครับถึง 2 ทุ่ม ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ